ปวดเข่าแบบนี้เป็นข้อเข่าเสื่อมระยะไหน วันนี้มีคำตอบค่ะ เช็ค 4 ระยะข้อเข่าเสื่อม รู้ไว แก้ไขทัน ระยะที่ 1 ตึงเข่าเวลาเดินหรือขึ้นลงบันได ระยะนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียกระดูกอ่อนผิวข้อ โดยในระยะแรกจะยังไม่มีอาการปวดเข่า แต่จะรู้สึกตึงเข่าเมื่อเปลี่ยนท่าทาง และสามารถใช้งานข้อเข่าได้ปกติ ระยะที่ 2 ปวดเข่าเล็กน้อย ระยะนี้กระดูกอ่อนผิวข้อมีการสึกกร่อนมากขึ้น ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการปวดเข่าเล็กน้อย รู้สึกข้อฝืด และเริ่มมีเสียงก๊อบแก๊บในข้อเข่าอีกด้วย ระยะที่ 3 ปวดเข่ามาก ระยะนี้กระดูกข้อเข่าเกิดการเสียดสีกันทำให้รู้สึกปวดเข่ามากขึ้น เสียงก๊อบแก๊บในข้อเข่าดังขึ้น จนไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ ระยะที่ 4 ปวดเข่าอย่างรุนแรง เป็นระยะที่กระดูกอ่อนผิวข้อสึกกร่อนถึง 60% อาการปวดเข่าจะรุนแรงมากขึ้น และข้อเข่ามีลักษณะผิดรูปคือ เข่าโกง เข่าแอน จนอาจถึงขั้นเดินไม่ได้ ลองสำรวจตัวเองกันดูนะคะ ว่าอาการที่คุณเป็นอยู่เข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมระยะไหน เพื่อจะได้หาวิธีดูแลข้อเข่าได้อย่างตรงจุด ก่อนจะสายเกินแก้นะคะ